คุณอรไทย มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย น้องน้องอ้อเหรอคะ ทางกินข้าวแรงอยู่บ้างล่ะข้าวแรงยาย ลูกชิ้นทอดอร่อยอยากคุณยายเพิ่นไป หาหมอนำวังแรง เฮ้ยบ่ได้เข้าไปเบิ่งฮอดคลิปหมู่ไปตอบคอมเมนต์ อืม อืม ก็เลยมาขอถ่ายวิดีโอยาวแล้วลงยายสวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะที่อน คุณซอนเพิ่นก็ มาให้กำลังใจยายเนาะขอให้แข็งแรงแข็งแรงรวยๆเด้อร่ำรวยสวยๆ นะคะพี่มาร์ค Hello thank you very much พี่มาร์ค พี่ เอ ไอ เนาะอ้อมสวนพอดีกับเครื่องฮ้อนยายก็อ้าวสะดอก คันมานั่งยังสิบ่คือบ่เป็นบ่บ่อันนี้ปานใดนะคุกคัก ฮอดบ่ได้ตั้งเวลาเวลาอิหยังฮอดบ่ได้โพสต์มันต้องโพสต์ออกไปเองค่ะ ชีวิตยายเฒ่าก็ได้เขา บอกกับยายตรงไปตรงมา เนาะคิดได้ มาเด้อมาเด้อโอ้ยแซ่บ อ่ะ กินลูกชิ้นถ่าเด้อไผสิมายามมื้อแลงเด้อเขามาส่องเบิ่งให้แหน่เนาะ จั่งซี้แล้วไลฟ์สดก็บ่มีคนเบิ่งได้บาดนี้ยายเฒ่าก็ได้ ทักทายยายเป็นผู้แรกเนาะอืม ง่ายค่ะอืม อืมเราก็ค่อยเฮ็ดค่อยเล่นไปนี่ละ จ้า ขอบคุณหลายๆเนาะมาเบิ่งให้ยายนะคุณซอน ได้อะไรการเพื่อนแล้วค่ะ ลงจากไลฟ์นี่พุ่นละยายยังสิเข้าไปตอบคอมเมนต์ แล้วเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนโอ้ยนอนดึกอีกแล้วเนาะยายมันเนี่ย สะสมเวลาไปเนาะค่ะเนาะ พากันไลฟ์สดหมดเด้นี่เนาะอยากแรงอยากง่ายกันแล้วมาเด้อมาเด้อ กินลูกชิ้นน้ำยายได้นี่ละอาหารแรงแต่มันก็ยังอ้วนอยู่บ่ลงดอก แต่ว่าแอโรบิกบ่ได้ไปเต้นหลายมื้อแล้ว ชอนได้อะไรกินคะโอ้ตำตำเนาะโอ้ยเขาเจ้าอันนั้นก็ เอฟ ซี นำกันนี่แหละ ไปแล้วไปปะยายแล้วน้องมีตังก็ได้แล้วไลฟ์สดคนเบิ่งให้เป็นสิบกว่าผลยายก็เข้าไปอันนี้นำเพิ่นอยู่ ยอดเวลาหน้าที่ก็ขึ้นดีอยู่ดอกค่ะว่าแต่เฮาได้ไลฟ์สดกับลงคลิปยาว เป็นลูกชิ้น แซ่บ ลูกชิ้นทอด ไปเห็นมากก็บ่ได้กินใบปลายายเด้อห่านเห็นบอกคุณนิ่มก็ได้ขอตัวจ้าจ้าบ่เป็นหยังค่ะเข้ามาสำนีก็ดีใจแล้ว โอ้ยเอาเอารวยปังรวยปังนะคะคุณนิ่มจ้า เอาสิตำบักฮุงเฮิมไว้กินน้ำเหล้าไป แม่ออกพรรษาแล้วเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นก็ทำกับแล้วอ่ายินดีนำเพิ่นเนาะ เฮาก็ยังสิไปคือกันนั่นล่ะ เฮาก็ยังสิเป็นไป คอยไปคอยมา มีบ่ถิ่มยายแน่ก็มีน้องอ้อนี่แหล้วเด้อ เป็นอันนี้กันมาตั้งแต่ที่แรกๆพุ่นล่ะคือว่า ยากหลานคือกัน คุณยายดวงพรก็ได้ จ้ะ อืม คลิปเราก็คือบ่ได้ปังบ่ได้หยังเนาะว่าแต่เฮาคอยลงคอยเฮ็ดไปบ่ให้เฮาดอกเนาะมาเบิ่งให้ก็ดีตัวเนาะค่ะเนาะมันหั้งบ่มี ยายขึ้นที่แรกก็ตั้งว่าโดนเติบ อ๋อกินส้มตำเหรอคะคุณชอนโอ้ไม่ใช่คุณชอนค่ะมาช่องเมืองยายมาชมเมืองยายเนาะมาเด้อมากินลูกชิ้นทอดน้ำยายนี่ลูกชิ้นทอดแซ่บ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  อืม เวลามีค่ะค่ะคุณอรไทย มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย น้องน้องอ้อเหรอคะเอาเม็ดเพิ่นกล้ากล้าเม็ดแล้วมันก็สิแตกขึ้น ไปเสียหญ้าออกค่ะย่านหญ้าคุ้ม ยามยายตัดหญ้าไปสิไปตัด ไม่ได้โพสไม่ได้อะไรเลยอืม ก็เสียลมอยู่เหมือนกันนั่นแหละมันร้อนแล้วมันก็หลุดไปเลยเด้อได้ไปติดไล่แม่แต๋วอยู่เนาะให้กำลังใจเรานะคะเนาะแม่แต๋ว แม่แต๋วเราก็เก่งแล้วเด้เหลืออีกพันเดียวหนึ่งเด้เรา สร้างดอกยายก็ขอคุกคัก หอดบ่ได้ตั้งเวลาเวลาอีหยังหอดบ่ได้โพสมันต้องโพสออกไปเองค่ะ ชีวิตยายเฒ่าก็ได้เขาสู่แน่อยู่ล่ะ ผู้ติดตามก็ยังไม่ถึง ห้าพัน ค่ะ สี่พัน กว่าเอง สู้สู้สู้ เป็นห่วงอีหลี ดีใจเฝ้าฝัน นั่งเว้าไปอยู่นี่แล้วจนกว่าสิมีคนเข้ามาเบิ่งพุ่นแหล้วเนาะ โอ้ผู้ใดก็สู้พ่อไผเด้อค่ะ ยายก็เบิ่งเราสิตำบักหุ่งเฮิมไว้กินนำเลาไป แม่ออกพรรษาแล้วเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นก็ทำกับ ทางกินข้าวแลงอยู่บ่ล่ะข้าวแลงยาย ลูกชิ้นทอดอร่อยไปปลายายเด้อห่านเห็นบอกคุณนิ่มก็ได้ขอตัวจ้าจ้าบ่เป็นหยังก็เข้ามาสำนีก็ดีใจแล้ว โอ้ยเอาเอารวยปังรวยปังนะคะคุณนิ่มจ้าถ้าตอนเย็นน่ะ ขอให้แซ่บๆนะคะคุณอ้อกินตำปลา ขอให้แซ่บๆนะคะอุ้ยปอมากก็อยากได้ยายส่วนมากก็สิหายไปหลายแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆเดิมๆยายก็ได้มีแต่เพื่อนใหม่ๆเข้ามาแบบ รักพันขึ้นสองพันสุขภาพแข็งแรงเนาะรวยปังรวยปังนะคะ คุณซอนกะเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นเด้คุณซอนน่ะ เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ขอ ขึ้นเวทียามมื้อแลงอีกแน่บ่เอาหลายดอก บ่พอชั่วโมงดอกจักสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะเม่นอีหยังมาดอกก็ดีแล้วล่ะขอบคุณ อืมมาช่องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆยายได้ลูกชิ้นทอดมาอ๋อตำป่าน่ากินมากเลย กินไปจนสมดละเบิ่งอันยายแต๋วแล้วไลฟ์สด ยายว่าไข่ทอดจ้าโอ้ย มีแต่เมนู อร่อยอร่อยจังเลยนะคะแซ่บแซ่บค่ะ อืม สองสองต้นบ่ยังอยู่เดี๋ยวนี้ สองต้นอีกต้นหนึ่งแห้งหมดแล้ว สวัสดีนะคะทักทายเบิ่งย้อนหลังให้ยายเฒ่าในเด้อเนาะไผก็ได้ เปิดพัดลมไว้นี่จักหน้อยก็จะไปปิดแล้วล่ะคือเป็นอากาศเย็นๆแล้ว เข้ามาใหม่ๆสู่แน่อยู่ล่ะ ผู้ติดตามก็ยังไม่ถึงห้าพันค่ะสี่พันกว่าเอง สู้สู้สู้ให้เฮาดอกเนาะมาเบิ่งให้ก็ดีตัวเนาะค่ะเนาะมันหังบ่มี ยายขึ้นที่แรกก็ตั้งว่าโดนเติบ อ๋อกินส้มตำเหรอคะคุณชอนโอ้ไม่ใช่คุณชอนเนาะโอ้ยเขาเจ้าอันนั้นก็ เอฟ ซี นำกันนี่แหละ ไปแล้วไปปะยายแล้วน้องมีตังก็ได้แล้วไลฟ์สดคนเบิ่งให้เป็นสิบกว่าผลยายก็เข้าไปอันนี้นำเพิ่นอยู่หายไปหลายแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆเดิมๆยายก็ได้มีแต่เพื่อนใหม่ๆเข้ามาแบบ หลักพันขึ้นสองพัน สองสองต้นบ่ยังอยู่เดี๋ยวนี้ สองต้นอีกต้นหนึ่งแห้งหมดแล้ว สวัสดีนะคะทักทายอร่อยค่ะ มาค่ะมาค่ะ ปกติยายก็ไลฟ์บ่เป็นเวลาดอก ดีใจนำเพิ่นมันไผอีกเนาะคุณดวงพรเพิ่นก็โฆษณาก็ได้เข้าอัน ได้ตั้งค่าแล้วเด้ว่าซะ ไลฟ์สดมื้อเช้านี่จ้ะเอามาชมให้ยายนะคะบ่เอาหลายหรอกค่ะสามสิบนาทียายก็ได้ก็สิบ่พอชั่วโมงดอก เพราะว่ายายยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมโอ้ยเขาเจ้าอันนั้นก็ เอฟ ซี นำกันนี่แหละ ไปแล้วไปปะยายแล้วน้องมีตังก็ได้แล้วไลฟ์สดคนเบิ่งให้เป็นสิบกว่าผลยายก็เข้าไปอันนี้นำเพิ่นอยู่ กินข้าวแต่มื้อเช้าพุ่นล่ะ อืม นะคะพี่มาร์ค Hello Thank you very much พี่มาร์ค พี่ เอ ไอ เวลามีค่าขนาดเลย อืม ก็เลยมาขอถ่ายวิดีโอยาวแล้วลงยายสวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดียามแลงด้วยจ้ะทุกคนจ๋าเด้อยายก็มา ขอไล่เนาะค่ะขอเก็บสะสมเวลานาทีโอ้น้องอ้อโอ้ยชื่อเพราะขนาด คุณยายนิ่มสวัสดีจ้าคุณยายนิ่มกินข้าวแลงกันละบ่เนาะยายได้ลูกชิ้นละ จังใดซะยามเว้นก็ยากยากถ่ายทอดสดหมู่เว้นเขาปลาหน่อไม้ก็ท่อนโทรศัพท์ไม่ได้กำหนดเวลาเลยนะแต่เป็นตำบ้านๆคุณแม่มาอยู่บ้านนำแล้วปกติตำแบบรสชาติผู้เฒ่าแล้วหั่นล่ะกินน้ำเพิ่น สวัสดีนะคะยายขึ้นอยากขึ้นยายก็ขึ้นยายก็ ตั้งเวทีรถได้ยายก็ได้เอาแต่อารมณ์ได้ยายเถอะ ขอสองสามคนก็เบิ่งไปตัวเนาะแต่เวลาก็ขึ้นดีๆเด้ แล้วก็ วางแรงกับคุณอย่างน่ะคุณมีตังค์อืม ก็เลยมาขอถ่ายวิดีโอยาวแล้วลงยายสวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่สู่แน่ยนละ ผู้ติดตามก็ยังไม่ถึงห้าพันค่ะสี่พันกว่าเอง สู้สู้สู้เลยได้เนี่ยไม่มีคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะมาเปิดดวงตาให้ยายนะคะขอบคุณนะคะขอให้ปังๆมื้ออื่นเช้าก็ขอให้ อ่าได้ตั้งบ้านเพื่อนเลย